มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร จัดโครงการมทรพระนครสนองพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง โดยเดินทางไปศึกษาแหล่งเศรษฐกิจพอเพียงที่จังหวัดเพชรบุรี โดยในที่แรกเดินทางไปดูโครงการพระราชดำริโครงการช่างหัวมันจังหวัดเพชรบุรี เอาเป็นว่าเราไปดูภาพบรรยากาศภายในงานกันเลยค่ะ
ที่เรามีโครงการในวันนี้นะคะก็เป็นเพราะว่ามหาวิทยาลัยนะคะเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ได้กำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนามหาวิทยาลัยไว้ที่อยากจะให้นักศึกษาเนี่ยได้มีโอกาสสนองพระราชดำริในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ โดยมอบหมายให้กองศิลปวัฒนธรรมนะคะเป็นผู้จัดโครงการนี้ขึ้นนะคะ เราก็ได้มีการจัดโครงการมทรสนองพระราชดำริ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขึ้นนะคะ เพื่อให้นักศึกษาทั้ง 9 คณะนะคะ ได้มาลงพื้นที่นะคะ สถานที่จริงเพื่อมาเรียนรู้ต้นแบบปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ลงชุมชนที่ได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้และประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็จะให้นักศึกษาเนี่ยได้เกิดแนวความคิดที่จะนำการใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนในวิชาชีพของตัวเอง ในเรื่องของการทำงาน เพราะว่าเราสามารถประยุกต์ใช้ได้ ทุก หมู่คนทุกอาชีพนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเกษตรกรอย่างเดียวเหล่านี้ค่ะ
วันนี้นะคะก็ได้มาทำโครงการตามแนวพระราชดำรินะคะ เศรษฐกิจพอเพียงที่บ้านถ้ำเสือจังหวัดเพชรบุรีนะคะ วันนี้ก็มาเข้าฐานมีกิจกรรมให้ทำ4ฐานนะคะ ฐานแรกก็คือปลูกต้นกล้าค่ะ
ประโยชน์ที่สามารถนำไปใช้นะครับ ก็คืออย่างเช่นในชีวิตประจำวันเราสามารถจะปลูกต้นไม้อย่างผมเรียนค้ากรรมใช่ไหมครับ ผมก็จะนำความรู้ที่เกี่ยวกับการปลูกต้นไม้มาใช้ได้นะครับ
คือจากฐานที่ได้ไปพอก้าเนี้ย ที่มอเราใช่ไหมเราก็จะได้เรียนแค่ทฤษฎีแต่เราไม่ได้ปฏิบัติ แต่มาที่นี่เรามี คำถามอะไรเราสามารถถาม
ปราชญ์ชาวบ้าน
เขาเรียกว่าปราชญ์ชาวบ้านเลยค่ะ ถามได้เพราะว่าจะเป็นประสบการณ์ที่ เขาเคยผ่านมาแล้ว เขาจะตอบคำถามเราได้อะไร
ค่ะ
สำหรับกิจกรรมตามรอยโครงการสนองพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ แล้วเรากลับมาดูกันต่อค่ะ